มันอ้วน ต้องบอกแล้วมันใหญ่มาก
นี่ตัวมันจริงๆเหรอเนี่ย
มันใหญ่มาก
ไม่ได้เจอกันเกือบเดือนนะ
อ้วนตุ๊ตะไปเลย เนี่ยมันนั่งเลียอยู่หมีมันแอบเลียอยู่เนี่ยเนี่ยกินไม่หยุดเลย เนี่ย
ทุกคนเจอแมวชอบกินเดตตอทำไงดีครับให้พี่ๆดูเลย
อันนี้มีอะไรไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไม่ค่ะพี่พี่หนูไม่รู้ว่าเอาเป็นกล้องหลักไง
เออ
เนี่ยพี่พี่ดูมาลี
เนี่ยนั่งกินเดตตอเห็นไหมพี่เห็นในถังเดตตอไหม
พี่พี่อันนี้ไอไอสีเขียวคือขวดเดตตอเขาแล้วเห็นไหมเขานั่งเลีย เนี่ยเขาเลียอยู่อย่างนั้นอ่ะ ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเลียอยู่เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยน้องเขาถูเดตตออยู่เนี่ย
นี่นี่
เอาว่าดูมันอ้วนมากอ้วนมาก โอ้ยตัวใหญ่มาก
นี่แมวหรือหมูเนี่ย
ทุกคน ทุกคนดูเขา ดูเขา
อ่ะ
ดูดิเขาอ้วนมาก
ดูดูดู
ดูดูดู ทุกคนเป็นหมู มารีเป็นหมูไปแล้ว ดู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 
โอ้ยพอเท้าโดนเดตตอยนึงก็เลียเท้าละ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็ปิดแล้ว
เนี่ยค่ะพี่พี่เห็นไหม
ได้อยู่อีกหกนาที
เห็นไหมเนี่ยมันยังมีมันตัวถูใหญ่เลย อืม
เจ้ามาลีตัวเสียบ มาลีตัวเสียบ
อ้วนมาก อ้วนเป็นหมู
น้องเคยเป็นคุณพยาบาลชาติที่แล้วเหรอครับ
ชอบชอบกินเดตตอใช่ไหมคะเอาจริงหนูหนูชอบกินเดตตอมากแต่หนูไม่กิน
แต่ยังไม่เคยเลียไง
หนูไม่กินเฉย
เออหรือว่าน้องอาจจะคีนตัวเองหรือเปล่ารู้สึกว่าได้พอถูได้ตอนรู้สึกสะอาดแบบเชื้อโรคตายอะไรอย่างนี้ป่ะ
ๆรู้ได้ว่าเห็บตายอะไรอย่างเงี้ย
เออ maybe นะมันอาจจะรู้สึก
แล้วก็รู้ว่ามันมีพยาธิในท้องเลยกินเข้าไป
เอออาจจะรู้สึกสบายตัวนะครับก็เลยกินเดตตอน
คือ
ทำทำความสะอาดตัวเอง
คือหนูรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เข้มข้นเบอร์นั้นค่ะเพราะว่าผสมน้ำเยอะแล้วแต่จริงๆอะไปอ่านมาเขาก็บอกมันไม่ค่อยดี แต่ถ้าถ้าแพ้หรือว่าได้รับสารเคมีเขาบอกส่วนใหญ่แบบแมวจะป่วยอาเจียนหรือไม่สบายค่ะมารีกินมา เกือบครึ่งปีได้ละ <laughs> ก็ยังสบายดีอยู่แล้วก็อ้วน
เพิ่งมากินตอนโตขึ้นนี่ตอนเด็กไม่กินนี่
ใช่แต่เขากินมาตั้งแต่นี่อันนี้จะปลายปีแล้วนะเขากินมาตั้งแต่ต้นปีอะ
อ๋อเออใช่ใช่ประมาณเดือนสองเดือนสามอยู่เห็น
ครั้งแรกเลยอะต้นปีอะ
ทำไมน้องชอบ
ตอนนี้ผ่านมาแบบสี่สามสี่เดือนแล้วอะ
ใช่น้องชอบกินเดตตออ่ะ
อืม
แต่ไปอ่านข้อหาข้อมูลมันเขาก็บอกไม่เป็นไรนะ
ตอนแรกหนูไม่รู้ หนูก็เอ๊ะมารีทำอะไรแปลกๆแม่อะพ่นเสร็จพอมันเป็นหย่อมอะเขาก็เอาตัวไปแบบเกือบกิ้งแล้วหนูก็คิดว่ากิ้งปกติเขาชอบกิ้งใช่ไหมไม่เลยต้องตรงที่มีน้ำแล้วเขาจะไปถูถูถูเสร็จสักพักนึงก็เลียเลียเลียอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ก็เลยแบบอ้าว เขาบอกเหมือนดิชี่เลย ใช่ค่ะตอนตลกมากเลยทุกคนมีช่วงหนึ่งสมัยหนูเด็กอะที่โรงเรียนหนูอะ เขาจะทำความสะอาดด้วยแบบเดตตออย่างรุนแรงแบบแบบเข้มข้นอะแล้วเพื่อนดิฉันก็จะโอ๊ยปวดหัวเหม็นเหม็นเหม็นอะไรเงี้ยเหมือนยุคนั้นโรคอะไรระบาดซาร์หรืออะไรสักอย่างค่ะตอนนั้นอยู่มัธยมมัธยมต้นอะ แล้วหนูจำได้หนูเป็นคนเดียวที่หนูมีความสุขมากหนูแบบหนูเดินแล้วก็เป็นแบบ แบบเดินไปตามพื้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบแล้วแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพี่แม่บ้านที่โรงเรียนเขาก็ถูกันใช่ไหมแล้วนักเรียนทุกคนต้องรอก่อนต้องคลีนก่อนแล้วเสร็จก็ขึ้นแล้วเสร็จเลิกเรียนก็คลีนอีกเลยช่วงนั้นโรคมันระบาดไง
อืม อืม
แล้วหนูก็ฟินมากอยู่คนเดียวเพื่อนบางคนก็แบบอ๋อเหม็นอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าทำไมเหม็น
เอฟ ซี เดตต่อนะไอต่อเดตต่อจ้างได้นะ
แต่มันแต่แต่แต่จริงๆมันเริ่มจากอะไรรู้ป่ะ มันเริ่มจากที่บ้านหนูอะค่ะ แม่หนูอะชอบเอาน้ำใส่ถังเมื่อก่อนแบบถังใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม
วางไว้ในห้องน้ำแล้วแม่ก็บอกว่ามันเร็วอะเวลาตักอาบอะแต่ก็คือต้องเอาเดตตออะค่ะมันใส่ลงไปแล้วหนูอะชอบเวลาที่มันใส่แล้วมันเป็นสีขาวขุ่นๆ
อืม อ๋อ
แล้วหนูเด็กอยู่อะหนูก็ใส่เข้าไปเรื่อยใส่เข้าไปเรื่อยจนทั้งถังเป็นแบบเป็นเหมือนนมอะ
เออ
แล้วแม่ก็บอกว่า ใส่อะไรเยอะขนาดนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยก็พอแม่เผลอๆก็แอบใส่ แล้วก็ชอบกลิ่นชอบชอบทุกอย่าง
จริงเหรอเขาไม่เคยชอบกินเดตต่อเลย
เขาชอบมากเขาชอบมาก นั่นแหละค่ะเป็นที่มาว่าทำไมหนูถึงชอบเดตตอ
กลิ่นมันเหมือนโรงพยาบาลอะ
อ๋อหนูหนูหนูชอบโรงพยาบาลด้วย <laughs> หนูชอบ
โรงพยาบาลเข้าได้
เออเออ จริงไม่จริงๆหรือว่ามันอาจจะ เพราะว่าหนึ่งมันเขาคุ้นเคยกับกลิ่นนั้นแล้วพออยู่เขาอยู่โรงพยาบาลบ่อยเขาก็คุ้นเคย ก็เลยชอบ
อืม มีใครชอบตอหรือชอบโรงพยาบาลเหมือนพี่เล็กไหมครับ หรือว่าช่วงนี้ช่วงนี้ชอบชอบช่วงนี้
ชอบ feeling ที่รู้สึกว่ามันสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ชอบแบบ ชอบความสะอาด
อะไรอีก
แล้วก็ชอบอะไรที่รู้สึกว่า ฆ่าเชื้อแล้วก็ไม่มีแบคทีเรีย
พี่บอกว่านมแล้วปวดหัว
ไม่แต่หนูไม่ได้เอาข้นๆมันดมนะที่พี่มันต้องจางน้ำก่อนนะคะน้ำแบบเยอะๆแล้วก็ใส่แค่ฝาเดียวอะไรเงี้ยแล้วกลิ่นมันจะโอเคหนูก็ฉุนๆก็ไม่ชอบ ต้องต้องแบบเจือจางเจือจางพอดีพอดี ใช่ไหมคะกลิ่นรู้สึกสะอาดหนูคิดแบบนั้น มันรู้สึกแบบเป็นความสะอาดเลยนะ
อืม
เหมือนแบบแม่ให้ใส่ลงไปในถังน้ำเพื่อฆ่าแบคทีเรีย ก็จะรู้ว่าแบบน้ำถูกฆ่าเชื้อแล้ว ตลก
อืม
ใช่ถ้าทุกคนไปที่ไหนแล้วมันมีกลิ่นทุกคนก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยถูกฆ่าเชื้อแล้ว
อืมใช่ใช่
ก็จะเป็นเป็นความสะอาด
ทุกคนนะคูปองลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออยู่ไหมครับผมอีกแป๊บหนึ่งนะครับอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเราจะไปแล้วนะครับผมเพราะว่าแบตจะหมดแล้วด้วย นะครับก็โค้งสุดท้ายนะครับใครอยากช็อปก็ มากดช็อปกันนะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
พี่การลืมอ๋อเขาอยู่เล่นมือถือด้วยใช่ไหม
ใช่มันลืมชาร์จอ่ะ
มีไม่เอา power bank มา
ใช่ อีกสิบห้าไม่ใช่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พูดผิดอ่าคูปองลดสิบ
อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ใช่
เออคูปองลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบตเหลืออีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันไม่รู้ว่าไหนจะหมดก่อนกันนะครับก็ให้คูปองหมดก่อนละกันนะครับให้คูปองหมดก่อนละกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม กดช็อปกันได้เลยนะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มมากๆถูกมากๆนะครับถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ คุกกาแฟลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท สองร้อยต้นๆเองเนาะคุ้มมากได้กาแฟทั้งห้าซองนะครับซองเล็กได้กาแฟถึงสิบสองกรัม drip ได้สองแก้วหนึ่งแก้วเต็มๆแต่ผมว่าหนึ่งแก้วเต็มกินมันกินได้มันเยอะมากมันเกินเกินปกติ ก็จะต้อง drip ได้สองแก้วอาจจะกินประมาณสองแก้วนะครับก็ก็ก็จะดีนะครับกาแฟก็เป็นตัวที่เราขายดีมากๆแบบมากๆจริงๆนะครับ คนก็พี่ๆน้องๆนะครับหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าขาจรขาประจำนะครับก็มาสั่งซื้อเป็นประจำนะครับเราก็ ดีใจนะครับผมที่กาแฟของเรานะครับหรือว่าจะเป็นตัวชาทั้งสองตัวของเราก็เป็นตัวนึงที่คนก็มาซื้อเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันแรกนะครับกับโปรเจ็ดเดือนเจ็ดเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกันนะครับและส่วนพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีนึงก็คือ standby ไว้นะครับก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งขอ standby เวลานี้ไว้ก่อนคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งมาเจอกันเพราะเผื่อตอนเที่ยงมันจะมีคูปองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อทุกคนจะได้กดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันแต่ถ้าไม่ทันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีอยู่พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะครับก็สามารถยังช็อปได้นะครับวันอาทิตย์สามารถมามาช็อปได้นะครับทุกคน ครับผม
ดีใจที่วันนี้ได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็มาคุยเล่นกัน แล้วก็เดี๋ยว ไม่หายไปไหนแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันเวลาเดิมนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็
ใช่ ใช่ครับ
แบตพี่ก๊อตก็ใกล้ตายแล้ว แต่ก็จะบอกว่าเรายังมีคูปอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ตรง จี อาร์ ใช่ไหมคะ จี อาร์ หนูรู้สึกว่า โปรอาจจะแตกต่างกันนะคะ
อืม
อาจจะไม่ใช่เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่เดี๋ยวทุกคนสามารถสอบถามแอดมินได้นะคะ
ใช่
แต่หนูคิดว่ามันจะเป็นเจ็ดเจ็ดมันจะแบบเป็นเจ็ดถึงเจ็ด
ใช่ อีกสามนาทีนะครับอีกสามนาทีเราจะไปกันแล้วนะครับทุกคนใครยังไม่ได้ช็อปนะรีบกดช็อปกันนะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ สามนาทีนะรีบกดนะ เพราะว่ามันคูปองมันจะกดได้ตอนตอนไลฟ์นะครับตอนที่เราดูไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนที่เรามาไลฟ์ขายกันเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เรายังไลฟ์อยู่ก็รีบกดกันนะครับเดี๋ยวเราไปแล้วจะไม่ทันคูปองในอีกสามนาทีเท่านั้น
น้องๆทำงานใช่ค่ะ ช่วงนี้หนูมีงานค่ะ แล้วก็ พี่ก๊อตก็มีธุระหลายอย่างที่ต้องต้องจัดการอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เลยตอนนี้อยู่กรุงเทพอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้ากลับเชียงใหม่เมื่อไหร่ทุกคนจะได้เจอมารีกันแน่นอน
ใช
หนู่รู้ว่าพี่ๆคิดถึง นอกจากคิดถึงหนูแล้วพี่ๆคิดถึงแก๊งแมวแมวแมวซน
ใช่จริงๆพี่ๆอ่ะคิดจริงๆพี่ๆคิดถึงแมวมากกว่าพวกเราแหละจริงๆแล้วอ่ะแค่แค่อย่าแวะๆมาดูเถอะเออมันมีแมวยังไงเออไม่มีแมวไปดีกว่าอะไรเงี้ย
หนูรู้ หนูรู้ว่าถ้าหนูเอา password กล้องวงจรปิดให้พี่ๆก็ happy แล้ว พี่ๆก็จะได้ดูเอง
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ดูเขาวิ่งไปวิ่งมา
เออนั่นแหละครับก็อีกประมาณสามนาทีนะรีบกดกันนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออยู่นะครับอีกนิดเดียวเท่านั้น นะครับผมโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งห้ามพลาดกัน
ค่ะก็ จี อาร์ เรานะคะก็เหมือนที่ทุกคนรู้เนาะมีทั้งแบบส้มน้ำเงินนะคะมีทุกอันเลยปะ
มีหมดเลย
ใช่ส้มเรามีจริงๆเรามีทุกอันนะคะทุกคนลอง search เป็น จี อาร์ Official นะคะ
ใช่
สามารถเข้าไปไปสอบถามได้แต่จะบอกว่าทุกช่องทางโปรจะไม่ได้เหมือนกันนะคะแบบถ้าทุกคนเอาโปรนี้แล้วไปขอใช้อีกช่องทางหนึ่งอ่ะมันจะใช้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ สะดวกช่องทางไหนในการชอบช็อปก็ดูตามโปรแต่ละบ้านได้เลยแต่ตอนนี้ทุกบ้านก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดอยู่นะคะเพราะเป็นช่วง
อืม
เจ็ดจุดเจ็ด ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ใช่ โอเคนะครับพวกเราไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ standby กันไว้ก่อนนะครับแต่ถ้ามาเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งทุกคนนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่แวะมาดูไลฟ์กันอย่าลืมกดนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีอยู่นะครับส่วนวันนี้พวกเราขอตัวไปกันก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย